อิหมัมชาฟีอีเนี่ยกำหนดเลยว่า เวลาละหมาดซุโบฮ์เนี่ยสุนัตให้อ่านดุอากุนูต หลังจากรุกัวในรอกาตที่สองขึ้นมาเอียติดานแล้วเนี่ยนะครับให้อ่านดุอากุนูตโดยถือว่าเป็นสุนัตอับอาบ เป็นสุนัตซึ่งเกือบจะเป็นส่วนหนึ่งของรุกลละหมาดเลยทีเดียว แต่ก็ยังคงถือเป็นสุนัตและมีข้อกำหนดว่าถ้าละทิ้งไม่กระทำเนี่ยก็สุนัตให้สุญูดซะฮวี เพื่อเติมเต็มความสมบูรณ์ให้แก่การละหมาดซุบฮ์ แต่น่าแปลกนะครับอบูฮานิฟะห์บอกว่าไม่มีสุนัต ให้ทำการอ่านดุอากุนูตในละหมาดซุบฮ์ ซึ่งพวกคณะใหม่เขาก็ไม่อ่านดุอากุนูตนะครับ เราก็ไม่ได้ไปว่าเขา เรายังออกหลักสูตรบอกไม่ต้องอ่านดุอากุนูตตามมัซฮับอบูฮานิฟะห์นี่เห็นไหมของสมาคมคุรุสัมพันธ์เนี่ย ท่านอยู่ใน มัซฮับอบูฮานิฟะห์ท่านก็ไม่ต้องอ่านดุอากุนูต เราก็ออกหลักสูตรให้ก็สอบตามนั้น ถ้าเกิดมาตอบว่าให้กุนูตด้วยเราถือว่าตกนะ เพราะคุณเรียนตามหลักสูตรอบูฮานิฟะห์ นะครับ อิหมัมชาฟีอี เวลาไปเดินทางไปที่ดินแดนอันเป็นที่ฝังศพของอบูฮานิฟะห์เนี่ย อิหมัมชาฟีอีละหมาดซุโบฮ์ท่านไม่อ่านดุอากุนูตครับ ดุอากุนูตเป็นสุนัตท่านไม่อ่านครับ ทั้งที่ท่านเป็นคนบอกว่าเป็นสุนัตอับอาดนะต้องอ่านนะ ถ้าไม่อ่านก็ให้สุญูดซะฮวีนะ สานุศิษย์มาถาม ว่าทำไมท่านไม่อ่านดุอากุนูตในขณะที่ท่านเป็นผู้ตัดสินว่าให้อ่านดุอากุนูตในละหมาดซุบฮ์ ท่านอิหมัมชาฟีตอบว่าอย่างไรครับ นี่คือนักวิชาการ เขาไม่ฆ่ากันเขาไม่ตัดสินกัน เขาไม่ทำลายกัน อิหมัมชาฟีบอกว่า เพื่อเป็นการให้เกียรติแก่ผู้ที่เป็นเจ้าของกุโบร์นี้คืออบูฮานิฟะห์ เพราะท่านตัดสินว่า ไม่ต้องอ่านดุอากุนูต ท่านอิหมัมชาฟีก็เกรงว่าจะเป็นที่ระคายเคืองก็เลยไม่อ่าน อ่านแล้วเดี๋ยวกลัวอบูฮานิฟะห์จะต่อว่าหรืออะไรก็แล้วแต่เถอะนะ นี่เป็นการให้เกียรติเห็นไหม ในขณะที่อบูฮานิฟะห์ก็ไม่ได้ตัดสินอิหมัมชาฟีอีว่าผิด อิหมัมชาฟีอีก็ไม่ได้ไปตัดสินอบูฮานิฟะห์ว่าผิดเป็นบิดอะห์ต้องตกนรก เหมือนกับคนบางคนในสมัยนี้ เห็นไหม นี่คือคนเขาเข้าใจไง มันก็เป็นอย่างที่ผมพูดนี่แหละครับคือ เลิกตัดสินกันเสียปัญหามันก็จบ ปัญหามันก็จะจบทันที ทีนี้เรามาดูสุดท้าย
ถามว่าการอ่านดุอากุนูตในละหมาดซุบฮีเนี่ยได้หรือไม่ครับ ตกลงได้ไหมเนี่ย
ตอบไปแล้ว 1,800 ครั้ง
อันนี้ 1,801
1,801 ที่จะตอบใหม่
ครับ
คือ เราที่พูดอย่างนี้เดี๋ยวพี่น้องจะน้อยใจ
ก็ต้องตอบอีก
คือเราไม่เบื่อตอบหรอกนะ
ครับ
แต่ว่าพี่น้องที่ดูรายการอยู่เป็นประจำเนี่ย
ฟังแล้ว
ครับผม
ที่เป็นแฟนรายการเนี่ยบางทีเขาบอกคำถามนี้อีกแล้ว
มาอีกแล้ว
นี่
ครับ
อีกแล้ว คือเราก็ต้องเห็นใจคนที่เขาเพิ่งจะมาดู
ครับผม ใช่ครับ
ไม่เคยได้ฟังคำตอบนี้ คือเฉลี่ยกัน
ครับ
อย่างเรื่องของ กูนูดเนี่ยคำว่ากูนูดในทางภาษาแปลว่าอัสสุกูต แปลว่านิ่งๆ
ครับผม
อยู่นิ่งๆเฉยๆอาจารย์อามินนั่งนิ่งๆนะ
นิ่งแล้วเนี่ย
นิ่งๆอยู่นิ่งๆได้อยู่นิ่งๆ
นิ่งแล้วครับเนี่ย
ครับ
ละในทางภาษาเขาเรียกว่ากูนูด
แล้วก็
ในทางภาษานะแต่ว่าในทางศาสนาเนี่ยคำนี้ ถูกนำมาใช้ หมายถึงการขอดุอา ก่อนที่จะรุกะหรือเงยขึ้นมาจากรุกะแล้ว มันได้สองกรณี
ครับผม
คือหลังจากอ่านซูเราะห์เสร็จแล้วก่อนที่จะลงรุกะขอดุอาก่อน หรือ
รุกอแล้ว
เงยขึ้นมาจากรุกะก่อนที่จะสุญูดลงไป
ครับ
ขอดุอาก่อนการขอดุอาอย่างตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นการกุนูต ถามว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยทำไหมนบีเคยทำทั้ง5เวลาเลย
สัลลัม
ก็คือซุโบฮ์บ่ายอาซัดมักริบและอิชาหะดีษซอฮีฮ์ไหมในซอฮีฮ์บุคอรี
ครับ
ในเหตุการณ์ที่พวกเรียกกับพวกซักวานมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็บอกว่าที่หมู่บ้านของเราเนี่ยมีคนรับอิสลามเยอะแยะแต่ไม่มีผู้รู้ไปสอนนบีช่วยส่งผู้รู้ไปกับพวกเราหน่อย
ครับ
นบีก็ส่งซอฮาบะห์ที่เป็นกุรอ
นักอ่านหรือนักท่องจำ
นักอ่านคือคำว่ากุรอในภาษาหะดีษตรงนี้ไม่ได้หมายความว่า ซอฮาบะห์ที่เป็น นักอ่านเสียงดี
กุรอานครับผม
ไม่ใช่คือหมายถึงคนอ่านกุรอานและเข้าใจกุรอานด้วยนะนบีก็ส่งซอฮาบะห์ที่เป็นกุรอเนี่ยไปกับพวกเรียกกับพวกซักวานเนี่ย
ครับ ครับ
70 คน แล้วปรากฏว่าพอไปถึงระหว่างทางเนี่ยถูกฆ่าหมดเลยพวกเรียกกับพวกซักวาน มา
ค่ะ
ฆ่าซอฮาบะห์ของนบีพอนบีรู้ข่าวเนี่ยนบีร้องนะเสียใจ
ครับ
แล้วนบีก็ทำการกูนูดดุอากูนูดเพื่อที่จะสาปแช่งพวกเรียกกับพวกซักวานเนี่ย ซุโบฮ์ บ่ายอาซัดมักริบอิชาซุโบฮ์บ่ายมักริบอาซัดอิชาซุโบฮ์บ่ายมักริบอาซัดอิชา
ไม่ใช่ซุโบฮ์อย่างเดียว
อยู่อย่างเงี้ย
ครับ
เป็นเวลา1 เดือนเต็มๆ5 เวลาเลยนะกูนูด
ครับผม
เพื่อที่จะสาปแช่ง
แค่เดือนเดียวเท่านั้น
พวกเรียกกับพวกซักวานจนกระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ลงอัลกุรอานมาบอกกับท่านนบีว่าไม่ใช่หน้าที่ของนบีไลซะละกะมินันอัมริชัยไม่ใช่หน้าที่ของนบีที่จะไปจัดการ กับพวกเขาเหล่านั้น
ครับ
อัลลอฮ์ลงอัลกุรอานมาปลอบใจ ท่านนบีแล้วบอกกับท่านนบีว่าไม่ใช่ เรื่องของท่านนบีหน้าที่นบีก็หยุด แปลว่านบีทำการดุอากูนูตเพื่อสาปแช่งพวกเรียกกับพวกซักวานเป็นเวลา1 เดือนเต็มๆ
1 เดือน
ครับ
ครับ แล้วก็ทุกเวลาด้วยไม่ใช่ซุโบฮ์อย่างเดียว
ทุกเวลาทั้ง5เวลาด้วยอันนี้เป็นหะดีษซอฮีฮ์
ครับผม อือฮึ
ในซอฮีฮ์บุคอรีในซอฮีฮ์มุสลิม ไม่มีการถกเถียงในประเด็นอย่างนี้
ครับ
แต่มันมีหะดีษอยู่บทหนึ่ง ที่บอกว่าจริงอยู่ใน5เวลาเนี่ยนบีกุนูตตั้ง5เวลาแล้วกัน1เดือนแล้วนบีก็หยุด ฟะอัมมาฟิสซุบฮิแต่ในซุโบฮ์เนี่ย ยักนุตุนบียังคงกุนูตอยู่
อืม
ฮัตตาฟารกัดดุนยาจนกระทั่งตายจากโลกดุนยานี้ไป
ครับผม
นี่แหละคือปัญหาที่บรรดานักวิชาการเขามาถกเถียงกัน ว่าเอ๊ะมันจริงหรือไม่จริง นักหะดีษเขาก็ไปตรวจสอบสายรายงาน
ครับ
ครับ
คือเป็นหะดีษที่อ้างถึงท่านอานัสบินมาลิก
อือฮึ
ซึ่งเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนนี้ซอฮาบะห์ท่านนี้จะเป็นผู้รายงานจริงหรือเปล่าก็ไม่มีคำรายงานว่าเจ้าตัวคืออานัสบินมาลิกกระทำถ้าเป็นซุนนะห์นบีก็ต้องกระทำตาม
ครับ
ครับ
หรือซอฮาบะห์คนอื่นๆกระทำตามกุนูตเฉพาะละหมาดซุโบฮ์
ครับ
ก็ไม่มี
อือฮึ
ไม่แสดงว่าหะดีษบทนี้มีปัญหาละสิ
แปลงแล้วครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็ไปค้านกับหะดีษในซอฮีฮ์ของบุคอรีและมุสลิม ที่บอกว่าท่านอบูบักรท่านอุมัรก็ไม่ได้ทำการกุนูต
ครับ
ครับ
เฉพาะในละหมาดซุบฮีก็ไม่มีซอฮาบะห์ท่านอื่นๆก็อ้าวตกลงหะดีษที่อ้างคำรายงานถึงท่านอานัสบินมาลิกเนี่ยมีปัญหาละสิ
ไม่เคย
แล้วนักหะดีษก็ตรวจสอบปรากฏว่าก็พบว่าหนึ่งในผู้รายงานที่ชื่ออบูยะฟัรอัลรอซีเนี่ยเป็น คนที่ดออีฟ
ครับ
ทำให้หะดีษบทนี้เนี่ยมีปัญหา
ครับหมายถึงอะไรครับดออีฟ
ดออีฟก็คือ มีปัญหาในตัวผู้รายงาน <coughs> คือหะดีษดออีฟหะดีษที่มีปัญหาเนี่ยอาจจะเป็นสายรายงาน หรือตัวผู้รายงาน
ผู้รายงานครับ
หรือเนื้อหาคำรายงาน
อือฮึ
ครับ
ปรากฏว่าหะดีษบทนี้
มีปัญหาที่ผู้รายงาน
มีปัญหาที่ตัวผู้รายงานที่ชื่ออบูยะฟัรอัลรอซีอีกประการหนึ่งก็คือ
ครับ
ถ้า หากว่าท่านนบีทำเฉพาะกุนูตในละหมาดซุบฮียันตายเลยเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องมีร่องรอยการกระทำของซอฮาบะห์
ใช่ครับ
สืบต่อเรื่อยมา
อือฮึ
แล้วถามว่าถ้านบีกุนูตในละหมาดซุบฮียันตายเลยนะนบีอ่านต้นไหน
อือฮึ ก็ต้องมีระบุเอาไว้
ก็ต้องมีระบุเพราะว่าที่คนบ้านเราเอามาอ่านกันเนี่ยอัลลอฮุมมะฮดินีฟีมันฮะดัยวะอาฟินีฟีมันอาฟัย
ครับ ครับผม
อันนั้นเป็นกุนูตในวิเตร
อือฮึ วิเตรก็คือละหมาดสามรอกาตปิดท้ายในค่ำคืนนะครับอือฮึ
ใช่ ทำไมถึงต้องไปเอากุนูตในวิเตรมาใส่ในซุบฮี
ในซุโบฮ์ อืม
แล้วซุบฮีของซุบฮีจริงๆเนี่ยมีไหมนะต้นไหน
ครับ
ก็ปรากฏว่าไม่มีการรายงานการกระทำจากนบีจากบรรดาซอฮาบะห์จากนั้นมันมีหะดีษต้นนี้แหละที่อ้าง
ครับผม
ต้นเดียว
ว่าอานัสรายงานที่บอกว่าเป็นหะดีษดออีฟเนี่ย
ครับ
ที่บอกว่าฟะอัมมาฟิซุบฮียักนะตุฮัตตาฟารกะตุนยาในเฉพาะซุโบฮ์นบีทำยันตายเลยเนี่ย
อือฮึ
ปรากฏว่าหะดีษมัน
ดออีฟ ครับอ่อนหลักฐาน
เอามา
เป็นหลักฐานไม่ได้
เป็นหลักฐานไม่ได้ที่บางคนก็บอกเอ้ยหะดีษดออีฟนี่มันก็เอามาทำได้นะเพราะว่านักวิชาการบางคนนี่ก็บอกว่าเอามาใช้ได้
ครับ
คือแค่อ้างว่า
อือฮึ
บางคน นักวิชาการหะดีษบางคน
ครับ
แล้วถามว่าแล้วคนอื่นล่ะ
อีกหลายๆคนนะครับ
ส่วนใหญ่ไม่เอา
นักวิชาการหะดีษอาวุโสอย่างอิหม่ามบุคอรี หรืออย่างอิบนุอารบีอัลมาลิกีนักวิชาการคนอื่นๆบอกว่าหะดีษดออีฟเนี่ยเอามาใช้ไม่ได้นะ
ไม่อ้าง
ไม่ว่าจะในอะกีดะห์ในอิบาดะห์ในเรื่องอะไรแต่เรื่องอะไรทั้งหมดเอามาใช้ไม่ได้นะมาใช้ไม่ได้เพราะอะไรล่ะยกกุรอานมาเป็นหลักฐาน
ในฟาดอเอล ครับผม
บอกว่าวะลาตักฟูมาไลสละกะบิฮิอิลมุนอย่าได้เชื่อตาม
ครับ
ในสิ่งที่ไม่มีความรู้
อือฮึ
อีกอายะห์หนึ่งก็คืออินจาอะกุมฟาซิกุมบินะบะอินฟะตะบัยยะนู
ครับ
ถ้าคนฟาซิกคนชั่วคนเลวนำข่าวใดมาบอกแล้วก็ทำให้มันกระจ่างชัดเสียก่อน
ครับ
อือฮึ
นักหะดีษอาวุโสเนี่ยเขาบอกหะดีษดออีฟเอามาใช้ไม่ได้เนี่ยเขาอ้างอิงตัวบทหลักฐานจากกุรอาน
อือฮึ ครับผม
แต่ในขณะที่มีนักวิชาการบางคน
ครับแค่บางคน
บอกว่าหะดีษดออีฟเสนอแนะนะคำเสนอแนะบอกหะดีษดออีฟเอามาใช้ได้ในฟอดออิลุนอะมาน
ครับ
คือคนที่จะเอานะพอมีช่องเนี่ย
เอาเลย
เอาตรงนี้แหละแต่ก็ไม่ได้เอา คำเสนอแนะในกฎเกณฑ์เงื่อนไขของเขาเขาเสนอแนะว่าไงเขาเสนอแนะว่าเอามาทำสักครั้ง
ครับผม
ครับ
กันพลาด
เอามาทำสักครั้งเผื่อจะเป็นซุนนะห์ของนบีแต่เราเอามาทำยันตายเลยซุโบฮ์เมื่อไหร่อัลลอฮุมมะฮดินีฟีมันฮะดัย
ครับ ทำเป็นวาญิบเลย
แล้วเวลาอ้างนะอ้าวหะดีษดออีฟก็เขาว่าได้
อืมครับผม
คือ ไอ้ตรงจะเอานั่นแหละให้มีใครว่าสักคน
ให้มีช่องสักนิดนึงเถอะ
แล้วไม่ได้ดูกฎเกณฑ์เงื่อนไขอะไรต่ออะไรและไอ้ที่เขาเสนอบอกเอามาใช้ไม่ได้มีหลักฐานก็ไม่เอา
ครับ
คือหลักฐานทางคนเยอะเนี่ยไม่เอา ไอ้ทางว่าบางคนคนสองคนนี่ก็เอาเลย
คือในระดับมัซฮับเนี่ยอย่างท่านอิหม่ามชาฟีอีรอฮิมะฮุลลอฮ์
ครับ
ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเมตตาท่านด้วยท่านก็เป็นนักวิชาการที่ เป็นที่รู้จัก แล้วก็เป็นที่ยอมรับ
ครับ
ครับ
ในสังคมบ้านเรานี่ก็ดีครับ
ในสังคมในแต่ละที่ที่แตกต่างกันออกไปเพราะบางที่เขาถือมัซฮับฮานาฟีบางที่ถือฮัมบาลีบางที่ก็ถือคือถ้าในระดับมัซฮับเนี่ยก็
ครับ
จะมีมุมมองที่ต่างกันออกไปอย่างเช่นมัซฮับชาฟีอีเนี่ยเขาก็ถือละหมาดกุนูตในละหมาดซุบฮี
อือฮึ นั่นคือมัซฮับ
นั่นคือมัซฮับแต่ว่าเราก็ต้องคำนึงถึงว่าอิหม่ามชาฟีอีเองเนี่ย
ครับ
แกก็บอกว่าตรงไหนมันซอฮีฮ์ ตรงไหนมันถูกต้องตรงตามซุนนะห์ละคือมัซฮับของฉัน
ครับ อือฮึ
คือถ้าไม่ถูกไม่ใช่ก็ไม่เอา
ไม่ตรง
อือฮึ แต่เราไม่เอาไม่ยึดคำพูดนี้ คนบ้านเรา
ก็ไม่รู้สิ เพราะงั้น ถ้า พี่น้องจะทำหรือไม่ทำก็ตรงนี้ต้องรับผิดชอบ กับตัวเองแต่ผมบอกให้ฟังว่าตัวบทหลักฐานที่เอามาอ้างเนี่ย
อือฮึ
มันไม่ได้อยู่ในสถานะซอฮีฮ์
ครับผม
ซอฮีฮ์มีสักต้นไหมว่านบีทำกุนูตในซุบฮียันตายเลยนะมีไหมไม่
อือฮึ
ไม่มี
มีส่วนกุนูตใน5เวลาน่ะ เดี๋ยวบางคนก็ถามแบบซิกแซก
อือฮึ
แล้วนบีเคยกุนูตในละหมาดซุบฮีไหม
เคยสิครับ
เคย
ครับ
แต่ไม่ถามต่ออีก 4เวลาที่เหลือเคยไหม
โอ้โห
ครับ
ถ้าเคยก็นี่ไงหลักฐานก็นบีทำ
น่ะถามซิกแซกเพราะนบีกูนูตทั้ง5เวลาเนี่ย1เดือนเต็มซุโบฮ์มีไหม
ครับ มี
มีก็ถามแค่ซุโบฮ์
อืมอันนี้เขาเรียกหัวเสนี่ครับ
อ๋อ
หัวเสร็จแต่ไม่ถามต่อแล้วนบีบ่ายด้วยไหมอาซัดด้วยไหมมักริบด้วยไหมอิชาด้วยไหม
หัวเส
ไม่เอาไงจะเอาแค่ซุโบฮ์ ถ้าซุโบฮ์มี
คือถ้าเฉพาะซุโบฮ์อย่างเดียวเนี่ย
จบ
ครับ
มันไม่มีตัวบทหลักฐานที่ซอฮีฮ์
ครับ
แล้วไอ้ที่เอามากล่าวกันอัลลอฮุมมะฮดินีฟีมันฮะดัยเนี่ยไปเอาของ
วิเตส
วิเตอร์มา
คำกล่าวกุนูตในวิเตสเอามาใส่ในซุโบฮ์
อืม
เอาแล้วคำซุโบฮ์จริงๆมันคืออะไร
ก็ไม่มีไงครับ
ก็ไม่มีคำรายงาน
ครับ
ยืนยันอีก
มันจะเป็นไปได้ไหมว่า
ก็ว่ากันไป
จะเป็นต้นเดียวกันระหว่างวิเตสกับใน ซุบฮีกับชื่อกุนูตเหมือนกัน
อัลลอฮ์อาจารย์
อันนี้อิอติมาลละ
ก็ในเมื่ออะไรตะชาฮูด
ครับ
อัตตะฮิยาเนี่ย
อือฮึ
ก็ยังอยู่ในซุนนะห์ก็มีในฟัดดูก็มีแล้วก็ในวิเตส
ก็ยังมีกุนูต
ก็ต้นนี้แหละ
ไหนคุยให้เข้าใจหน่อยสิ มาถามอะไรลัดๆเนี่ยมีต้นเรื่องบ้าง
ก็หมายถึงในเรื่องของดุอากุนูตไงคือจะระหว่างซุบฮีกับในวิเตสเนี่ย มันเป็นต้นเดียวกันไม่ได้หรอ
น่าจะใช้ได้
น่าจะใช้ได้ก็ในเมื่อดุอาตะชาฮูด ก็เป็นต้นเดียวกันระหว่างซุนนะห์ กับละหมาดฟัดดู
อ๋อ คือไม่
เอาเป็นว่าจะเอาให้ได้ว่างั้นนะครับ
<coughs> ใช่เรื่องอัตตฮิยาเนี่ยไม่ได้มีใครมาถกเถียงอะไรกันเลย
ครับ
อือฮึ
ตัวบทหลักฐานซอฮีฮ์
ครับ
มองงั้นเอาไปเปรียบไม่ได้
ไม่ได้
อืม
เพราะเรื่องนี้มันหลักฐานซอฮีฮ์
ครับ
แต่นู่นในละหมาดซุโบฮ์ก็เถียงกันเรื่องหลักฐานมันจะซอฮีฮ์ไหม
อือฮึ
จะซอฮีฮ์ไม่ซอฮีฮ์
คนละเรื่องกัน
คนละเรื่องกัน
คนละบริบทกัน
คนละประเด็นกัน
ครับ
ผมพยายามจะถามแล้วแต่ก็ยังไม่มีช่อง
อ๋อหาช่องให้ใช่ไหม ผมอยู่ว่าเอ๊ะทำไมถามอะไรลัดๆจะทำให้เรางงหรือเปล่า
ครับ
ครับ
คือ เอาละเราไม่ตำหนิ แต่เราเสนอแนะ
อือฮึ
ครับผม
พี่น้องก็พิจารณาเอา
ในแวดวงของนักวิชาการเขาก็มีคีลาฟกันคนนู้นว่าได้คนนี้ว่าไม่ได้คนนี้ว่าไม่ได้แต่ขอให้เข้าใจว่า โดยข้อเท็จจริงของหลักฐานนี่มันเป็นอย่างนี้
ครับผม ส่วนจะเอาหรือไม่เอาพี่น้องก็พิจารณากันเอา
รับผิดชอบกันไป
ครับ
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตา จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีแด่ท่านพี่น้อง ผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังรายการทุกๆท่าน ท่านพี่น้องครับผม เคยบอกพี่น้องไปแล้วว่าตอนนี้กระแสสลัฟเนี่ยกำลังโอ้โหปลิวว่อนเลยในสังคม มุสลิมเราคณะเก่าก็กล่าวด้วยรายการวิทยุไอ้พวกคณะใหม่มันอ้างสลัฟไอ้พวกนี้มันไม่ใช่สลัฟหรอก คณะเก่าออกรายการวิทยุก็เอาด้วยเอาคือเอาหยุดไม่อยู่ก็จะเอากับเขาด้วย นะครับก็คณะเก่าก็โจม ตีว่าพวกเราเนี่ยเอาเป็นเอาตายกับเขาในปัญหาที่อุลามะสลัฟเขาก็ยังไม่เอาเป็นเอาตายผมบอกใช่ผมเห็นด้วยกับคณะเก่าเลยนะ ผมเห็นด้วยกับคณะเก่าแล้วก็ต้องขอโทษแทนอาจารย์ซุนนะห์หลายๆคนในอดีตด้วยที่ว่าเขาเอาเป็นเอาตายในเรื่องที่อุลามะไม่ให้เอาเป็นเอาตายเพราะอุลามะอนุญาตให้เห็นต่างได้เพราะมันไม่ใช่เรื่อง อุซูลไม่ใช่เรื่องที่ไม่อนุญาตให้เห็นต่าง ก็ต้องขอโทษแทนอาจารย์หลายๆคนด้วยกันแล้วเพราะว่าแน่นอนเรามีการเขาเรียกว่า develop มีการปรับปรุงการพัฒนาในการเรียนรู้ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องกุนูตเนี่ยคณะเก่าสบายใจได้ ผมเนี่ยละหมาดตามหลังท่านได้เลยสบายอุลามะซะลาฟีเรานี่บอกได้ซ้ำไปบางคนนะ ว่าถ้าละหมาดตามหลังอิหมัมที่อ่านกุนูตเนี่ยให้อ่านกุนูตตามไปเลย อุลามะซะลาฟีอุลามะลิสุนนะเพราะเรื่องนี้เห็นต่างกันได้ เพราะฉะนั้นถ้าละหมาดตามหลังให้ตามอิหมัมก็ให้ตามอิหมัมไป เนี่ยแต่อุลามะ ซะลาฟีอุลามะลิสุนนะ อีกกลุ่มนึงก็บอกก็ไม่ต้องยกให้อิหมัมยกไปเพราะเราถือทัศนะว่าไม่ยกนี่เรื่องเห็นต่างกันได้เห็นไหมเรื่องเห็นต่างกันได้ แต่เขาก็เห็นต่างกันเราไม่เอาเป็นเอาตายเราไม่ชี้หน้าด่าดูถูกเหยียดหยามแสดงความเป็นศัตรูกันเปล่าและห้ามด้วย ใครที่มาแสดงความเป็นศัตรูในเรื่องที่อนุญาตให้เห็นต่างคนคนนี้ระวังจะเข้าด่านสอง ระวังให้ดี เพราะฉะนั้นคณะเก่าเนี่ยจะไปว่าอาจารย์สุนันท์เนี่ยผมไม่เกี่ยวกับอาจารย์มีนะเรายืนยันในเรื่องที่อุลามะสลัฟยุคสลัฟเขา เห็นต่างกันได้ เขาไม่ชี้ว่าหลงออกจากซุนนะห์เนี่ยอันนี้ เขาไม่บอกนี่เรื่องนี้เอกฉันท์ห้ามเห็นต่างเราก็เห็นต่างกันได้ไม่มีปัญหา แต่นี่เรื่องที่เราสอนอยู่นี่ห้ามเห็นต่างเรื่องอุซูลเรื่องที่ห้ามเห็นต่างใครเห็นต่างเนี่ยนะ อย่างน้อยเนี่ยเข้าด่านสองออกจากอะลิสุนนะห์ไปเลยนี่พูดตามกฎ หรือไม่ก็ด่านหนึ่งออกจากอิสลามไปเลยวัลอายาซุบิลลาห์ตกมุรตัดสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม นะครับนี่ห้ามเห็นต่างเลยเพราะฉะนั้นสังคมมุสลิมถ้าเป็นเนี่ยนะในเรื่องนี้เห็นต่างได้ไหมเรื่องนี้ถามก่อนเลยรู้ได้ไงตำราสลัฟเล่มไหนยังไงอุลามะชี้แจงไว้ในเล่มไหนของตำราสลัฟ เนี่ยถ้าเราเป็นเราก็จะถามแบบนี้แล้วปัญหาก็จะจบโอเคคุณเห็นแบบนี้เราเห็นแบบนี้เราอยู่ด้วยกันได้นะเพราะเรื่องนี้เห็นต่างได้ นะไม่ใช่ว่ามั่วแบบสุดโต่งไอ้นี่ก็เห็นต่างไม่ได้สักเรื่องนึงไอ้นี่ก็เห็นต่างได้หมดทุกเรื่องมันไม่เป็นวาซัตมันไม่เป็นสายกลางจริงๆเพราะฉะนั้นอะลิสซุนนะห์วัลญะมาอะห์เป็นกลุ่มสายกลางอย่างแท้จริง ไม่สุดโต่งไปทางหนึ่งทางใด ไม่ใช่ว่าเป็นกลุ่มที่ว่าใครเห็นต่างถูกขับจากอะลิสซุนนะห์แต่ถ้าเรื่องนั้นเห็นต่างได้หรือไม่ใช่เป็นพวกบางพวกที่จะ เห็นต่างได้ทุกเรื่องไม่เป็นไรอยู่กันหมด อันนี้สุดโต่งกันทั้งคู่เลอะเทอะนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ตรงกลางว่าเรื่องไหนที่เห็นต่างได้เราไปเรียนรู้จากชาวสลัฟเรื่องไหนที่เห็นต่างไม่ได้ชาวสลัฟก็เขียนตำราอุซูลไว้ตำราที่ว่าด้วยเรื่องที่ไม่อนุญาตให้เห็นต่าง นะครับอย่างที่อาจารย์อามินได้สอนอยู่ของอิหม่ามบัรบาฮารีซึ่งเป็นตำราของอุลามะอะลิสุนนะห์ในยุคสลัฟ